จะขวดในเด้อหลังหานเด้อเถ่าเด้อ โอเค อ้าวขึ้นมาแค้นเฮาบาดที่นี่อาจารย์ วอลำไฟไส้เฮา มานั่งให้กำลังใจกันตัว วอลำบุ่มว่าท่านอยู่ ในลำเลืองต่อก่อนเพิ่นชื่อว่าบอดมนตีตัวนี้ บอดมนตี อันนั้นเป็นนางสนม กับเสนาอามาตย์ พี่น้องกำลังเบิ่งไลฟ์สดอยู่ทางบ้านกดไลค์กดแชร์เด้อให้กำลังใจทีมงานเฮา เอามื้อนี้เจ้าภาพใหญ่ใจดีนั่นก็คืออีแม่หมูเฮาเพิ่นได้เฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศล ไปหาอีพ่อ บรรยง ประโยธิน พ่อบรรยงนี่เป็นแฟนแม่แม่นบอกค่ะ อ๋อเป็นสามีคุณแม่เฮานะคะคุณแม่หมู วันนี้เพิ่นได้เฮ็ดบุญใหญ่ <coughs> หรือว่าเป็นบุญ มหากฐิน คำว่ามหานี่คือใหญ่ บ่ธรรมดาสังใดสังหนึ่งก็สามารถที่จะเป็น กฐินได้เนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นมื้อนี้บุญหลายสายยาวบุญหอดยอดเกี่ยว บุญมาพลามี แพรวพราวแสงทองพร้อมโดยทีมงานได้มีโอกาสมาเสพซองฉลองงาน ให้อีแม่หมูเฮาถือว่าดีอกดีใจ ปลื้มใจ หมอลำก็มีหลายวงหลายคณะแต่อีแม่เพิ่นก็เลือกเอาลูกสาวแพรวพราวแสงทองได้มาทำการแสดงมื้อนี้เพราะฉะนั้นแล้วบ่มีหยังฝากตอนพี่ตอนน้องมีแต่เสียงร้องเสียงลำพร้อมเสียงปีและเสียงแคน โอกาสนี้ขออนุญาตลำอัญเชิญดวงวิญญาณของอีพอยงเฮาให้มารับเอากองบุญกองกุศลในครั้งนี้ค่ะ ลาจังว่า คนเอ่ยคน ลาคนเกิดมา ใน ห้อง โลกา ฟ้าหุ่ม บุพกันน้ำกอง ต่างคนได้พบ ไปหน้าสองบ่เห็น ลาต่างกับฟ้าวตื่นเต้น วิ่งเล่นคนไป ฉันหมอลำก็คือกัน คำขึ้นได้ยื่นมือ และคือได้มาวันนี้ ได้เป็นงาน อันยิ่ง หวังกำไร ชาติหน้า พายซอยชาติสิมา สิขอวอนสถาเจ้า ผู้ทำทานแจกใจ คิดว่าเป็นบุญหลาย แอวได้มาซอยเจ้าขอบคุณเจ้าว่าอย่างหอง แล้วในมือนี้ มวลบองมอนพี่น้อง มาตุ้มตอมโฮมกัน จุดสำคัญได้ทำบุญ หาผู้ตายไปแล้ว และแนวมันขามันของ ทางใจ ได้เป็น โอ มันจังแล้วจังสวง คุณเพิ่นสร้างไว้ ให้เฮาได้ว่าต่อ มา ละสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ละสาธุเด้อบุญส่วนนี้มีครบสิ่งบริขาร ฉันสิขอมนต์ ส่งเสียงดอกน้ำเอิญ ละเชิญสถาไปไต่ เฮียนชัย สิพอได้ สอดสอง บัดลำลงจะงงกองสามครั้งให้แน่เด้อ และฉันจึงเอิญเชิญ วิญญาณ มาไว้ ไว้ ให้เจ้ามาไว้ไว้ ลูกหลานตกแต่งไว้ พาเขาบักเบอร์วาน แล้วเสียงฉันบนขอให้ดังสถาน ไปฮอดคุณพ่อ บรรยงประโยธินผู้ที่เล่านี้ไป ทางลูกหลานได้มีความอะไร ได้แต่งบุญนุนคำ และคันนี้คำที่ทำไว้ ให้เขาลา นั้นป่าปอยโอ้ยลูกหลานคอยอยู่พี่มากินข้าว แม่น ห่วมพา มาเด้อพ่อบรรยงประโยธินเด้อลูกหลานอีแม่หมูเฮา ได้แต่งผ้าเข่าผ้าน้ำผ้าหวานผ้าเว้นมาถ่าแล้ว ลงมาเด้อพ่อเด้อแม่นเจ้าอยู่ใสตอนนี้ อาจนิจาเคยร่วมมา แต่คราวก่อน ได้อะไร อาวรณ์ไฟคิดถึง มวลลูกหลานทุกคน บนคำเนิน ได้คิดถึงเคยอยู่ร่วมสุข ร่วมทุกข์มา บุญพลาผลบุญ จงหนุนส่ง อานิสงส์ส่วนบุญ ที่ทำ ขอจงได้มีสุข ทุกเวลา ในอุราชื่นชม สม ฤดี และมีแนวขาแนวของพระยากรรมในน้ำทรง ย้อนบุญอานิสงส์ ส่วนลูกหลานเอ็ดขึ้นให้น้ำกุ้มว่าเลียมบาน ลากขันแมนตี ขังไว้ หรือแนวใดเบิ่นปล่อยโอ้ ลูกหลานคอยอยู่พี่ได้ทำสร้างว่าทรงถึง ได้คำนึงถึงเจ้าเมื่อเอาลูกหลานแต่ง มีเงินทองบาทแบ่งเหลือล้นนั้นสู่อัน อีกอันนึงนั้นบ้านอยู่ว่าเรือนหอ สิขอยอยินยก สู่อันดอกทั้งสิ้น ลาทั้งของกินแต่งมาไว้เจ้าอยู่ใส ได้ยิน โบ เด้อคุณพ่อบรรยงปะโยทินเอ๋ย อยู่ใส่นอบ่นอมาเด้อมาเด้อ อีแม่หมูแล้วก็ลูกหลานมาถาเจ้าแล้วเมื่อนี้ มารับเอากองบุญกองกุศลได้บ่เด้อ คุณพ่อประยงประโยธินเอ๋ย ผู้พันจากโลกนี้ ไปแล้วบ่กล่าวมา สิขอวอนสาธาเจ้า คุณแม่เตรียมหยาดน้ำเลี้ยงพระเขาไปแล้วนะ สิขอวอนสัพพเจ้า วารี หยาดน้ำสง ละฟ้า แม่องค์ อรณีไปถึงผู้ล่วงล้ำ ให้นำอยู่ สู่สวรรค์ ขันตีของเอ่ย ลำคองให้ตักสามเทื่อในเด้อผู้อยู่หน้ากองกฐินก็ได้ ขันตีของเอ่ยแม่นสองทางแน่เด้ อยายเอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอ โอ้ย โอ้ยลันนา สาธุ สาธุเด้อดวงวิญญาณของคุณพ่อบรรยงประโยธินค่ะ อ๋อซื้อเล่นกับซื้อหมูดิ อ๋อค่ะ ค่ะ พ่อหมูเฮานะคะ ค่ะ อ๋อลูกไส้ อ๋อลูกไส้ทั้งสองคนนะคะพี่หมูและกับพี่ไก่ค่ะวันนี้ก็รวมโดยกับแม่หมูเฮาและก็ พี่น้องญาติพี่น้องสู้กุสุคนนะคะได้ซื้อรายนามเจ้าภาพเฮานั่นก็คือคุณแม่พิกุลประโยธินนี่คือคุณแม่หมูเนาะค่ะเนาะ คุณแม่พิกุลประโยธินจ่าสิบเอก ชินสนุพันธ์ ประโยธินนะคะ นายสันติพัฒน์ประโยธินนางสาวเนตรสิริ ชินชัยพร้อมด้วยบุตรหลานญาติพี่น้องเบิดสุขุสุคนได้ร่วมกัน สละเงินสละทอง สละจิตสละใจสร้างน้ำกระทำบุญมื้อนี้ ไปหาอีพ่อบรรยงประโยธินเนาะพ่อเนาะหากดวงวิญญาณของอีพ่อเฮาตกอยู่หม่องทุกข์ก็ขอให้เพิ่นพ้นจากทุกข์ขอให้เพิ่นมีความสุข หากดวงวิญญาณของเพิ่นมีความสุขดีแล้วก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุเด้อ หากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหากชาติหน้ามีจริง ขอให้อีพ่อ บรรยงประโยธินได้มาเกิดห่วมลูกห่วมเต่า ห่วมพ่อห่วมแม่อีแม่หมูเฮาแล้วก็ลูกเต่าเล่าหลานของเฮาอีกจักเทื่อหนึ่งในเด้อพ่อเด้อสาธุ เมื่อนี้ลูกหลานทีมงานแพรวพราวแสงทองก็บ่มีหยัง ให้แก่เจ้าภาพเฮา ถือว่าเป็นการตอบบุญแทนคุณเนาะแม่เนาะ ขอให้แม่เฮามีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ทั้งลูกทั้งเต้า เหล่าหลานบ่สุผู้สุคนก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าเจ็บ อย่าจน มันก็ขอให้ได้ขายดีๆ เด้อ ให้ได้ราคาดีๆ ให้เจริญรุ่งเรือง รวยแล้วรวยอีก รวยยิ่งๆ ขึ้นไป รวยแบบไม่เกรงใจใครเลยก็แล้วกัน เสียงปรบมือสวดๆ ค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่ทางคณะเจ้าภาพแม่หมูเฮา
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
เพิ่นชื่อหยังคะแม่ ภากร ผู้ชายหรือผู้หญิงค่ะ อายุเท่าไหร่คะ อายุ 31 น้องภากร มา บัดที่นี่อีแม่เฮาเพิ่นสิฝากหลานชาย ชื่อภากร เป็นบ่าวบ่ล่ะแม่ โสดติฮือบัดนี้ จังบ่ มันสิได้การแล้วบ่เฮาฮอตสิ เอาเสียงสวดๆ ให้แม่เฮาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถือเป็นการตอบบุญแทนคุณทางคณะเจ้าภาพของเฮาครับ บุญหลาย